สวัสดีครับพี่น้อง เช้ามืดวันนี้อังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ อัปเดตเส้นทางฝนและสภาวะอากาศประจำวันกันครับ โดยวันนี้ฝนก็จะยังคงกระจายตัวตกได้ดีหลายพื้นที่หลายจังหวัดในทุกภาคนะฮะ และจะเริ่มไปตกโปรยปลายหนาเม็ดบ้างกับพื้นที่ฝนน้อยฝนแล้งอย่างพื้นที่ภาคกลางด้านตะวันตก พื้นที่ภาคใต้ตอนบนและ ภาคตะวันออกบางจังหวัดอย่างชลบุรีระยองซึ่งฝนก็น้อยเช่นกัน จากปัจจัยอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ และจากภาพตรงหน้าพี่น้องนี้ฮะเป็นผลพยากรณ์ค่า เอส เอส ที หรือความผิดปกติอุณหภูมิน้ำทะเลของมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะฮะ ก็อยู่ในตำแหน่งนีโน สามจุดสี่ จัดทำโดย เอ็น เอ็ม เอ็ม อี นะฮะหรือ North American Multi-Model Ensemble Project นะฮะซึ่งเป็นการประสานข้อมูลแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์หลายแบบเข้าด้วยกันนั่นเอง เขาก็พยากรณ์มายืนยันถึงความผิดปกติของอุณหภูมิน้ำทะเลเริ่มเย็นลงติดลบในเดือนกันยายนนะฮะและก็ติดลบในระดับ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียสในเดือนตุลาคมเป็นต้นไป แสดงการเริ่มเกิดปรากฏการณ์ลานิญากำลังอ่อนขึ้นมาโดยคาดหมายว่า อุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะครับพี่น้องจะติดลบสูงสุดจนไปถึงกำลังปานกลางนะเป็นลานิญากำลังปานกลางในช่วงเดือนธันวาคม และเริ่มกลับขึ้นไปในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามภาพเห็นไหมครับพี่น้อง ในช่วงนี้ลานิญาก็จะมีกำลังสูงสุดแต่เป็นเพียงอ่อนถึงปานกลางเท่านั้นนะครับในปีนี้ ซึ่งจะส่งผลให้ปรากฏการณ์นี้จะไปมีผลกระทบมากที่สุดก็คือในช่วงฤดูหนาวตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นั่นเองครับ และจากการอัปเดตนะฮะจากอัปเดตการคาดการณ์สภาพอากาศล่าสุดของ เอ็น เอ็ม เอ็ม อี นะฮะ ในเดือนตุลาคมระบุว่านะครับเดือนหน้านี้ประเทศไทยของเราจะมีอุณหภูมิสูงกว่าปกตินะฮะก็คือค่าอุณหภูมิในระดับพื้นผิว สอง เมตรเนี่ย โดยเฉลี่ยสูงกว่าปกติ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาในทุกภาค ก็ร้อนขึ้นกว่าเคยๆนั่นแหละครับพี่น้อง ทั้งนี้ เอ็น เอ็ม เอ็ม อี ยังคงคาดหมายต่อไปว่าในเดือนตุลาคมประเทศไทยของเราในทุกภาคจะมีปริมาณการตกของฝนมากกว่าปกตินะครับ ซึ่งพี่น้องจะเห็นนะฮะพื้นสีสเกลแสดงความผิดปกติของปริมาณฝนในแดนบวกในการอัปเดตล่าสุดนี้มีสีเขียวเข้มเลยนะครับเข้มรอบๆด้วยมากกว่าการอัปเดตครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเป็นอย่างไรฮะครั้งที่แล้วที่เราอัปเดต เอนโซ กันไปเมื่อกลางเดือนกันยายนจำกันได้ไหมครับพี่น้องที่ผ่านมาเนี่ย ก็ครั้งนี้อัปเดตล่าสุดจะมากกว่าเห็นไหมครับ ตามภาพนี้เนี่ยเห็นไหมที่ภาพนี้ก็คือภาพที่เราอัปเดตไปครั้งที่แล้วก็คือวันที่สิบห้านะประมาณนั้นสิบห้ากันยายนสีจะจางกว่าของวันนี้ นั่นก็หมายความว่าฤดูฝนในประเทศไทยของเราปีนี้น่าจะยังไม่จบง่ายๆนะครับพี่น้องไม่จบง่ายๆแม้ว่าในอีก สองสาม วันที่จะถึงนี้จะมีการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงก็ตามนะฮะ ซึ่งแนวโน้มอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าปกติถ้าออกทรงนี้ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรที่ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องเพราะโอกาส ที่จะเกิดแนวการปะทะสอบหรือลมสองขั้วตีกันให้กระแสอากาศยกตัวขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นมากตามไปด้วยนั่นเอง ดังนั้นเดือนหน้าก็อาจจะนะครับพี่น้องก็อาจจะมีโอกาสพอสมควรที่น่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนนะฮะ ลูกหนึ่งนะครับเหวี่ยงมาอีกก็ได้นะครับพี่น้องเราก็มาจับตากันตั้งแต่ต้นเดือนไป เอาไว้ก่อนสิ้นเดือนนี้เราก็มาวิเคราะห์คาดหมายแนวโน้มฝนประจำเดือน ในเดือนตุลาเป็นรายสัปดาห์ด้วย ซี เอฟ เอส Forecast กันตามปกตินะครับท่านใดสนใจก็มาติดตามกัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลมาฝากพี่น้องกับฮะกับอัปเดตความเป็นไปล่าสุดให้ดูคร่าวๆเท่านั้นเองครับ โดยจากภาพที่เห็นถัดไปเป็นแนวการพัดของลมระดับบนในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน ทุกท่านก็จะเห็นว่าโมเดลลมบนทิศทางเริ่มเปลี่ยนไปไวจากเดิมนะครับเมื่อวานจะไม่ได้พัดแบบนี้เมื่อวานผมก็เสนอทิศทางของลมบนไป ฮะดูสิครับวันที่ ยี่สิบห้า พรุ่งนี้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะครับกับสภาวะลมเริ่มแปรปรวนแบบนี้เพราะว่าเรา จะเริ่มก้าวเข้าสู่เดือนแห่งปลายฝนต้นหนาวนะฮะจะกระทบนิดนึงก็ตรงไหนครับไอ้ลมเปลี่ยนไวนะครับก็จะตรงโมเดลการคาดการณ์ฝนหรือคาดหมายฝนที่เราใช้กันอยู่ประจำทุกวันนั่นแหละครับโดยเฉพาะระยะยาวและระยะกลางนะครับพี่น้อง จะลดความใกล้เคียงลงนะฮะตามหน้าปกคลิปนั่นเองฮะลมเปลี่ยนฝนก็ต้องเปลี่ยนนะฮะฉะนั้นเราก็จะมาเน้นคาดการณ์หน้างานเป็นหลักนะฮะต่อไปนี้ก็จะสลับระยะกลางไม่เกิน ห้าถึงหก วัน คงพอได้อยู่นะครับพี่น้องซึ่งจากภาพเราจะเห็นทิศทางการพัดเข้ามา เข้ามาบ้านเราของกระแสลมระดับบนตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า กันยายนไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายนฮะ ก็จะเป็นแพใหญ่ไหลมาจากข้างขวาเห็นไหมครับแพใหญ่มาจากทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้เป็นหลัก ซึ่งกระแสลมนี้จะเป็นตัวช่วยเหนี่ยวนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมเสริมในพื้นที่ประเทศไทยนะครับถ้าพัดปกคลุมแรงๆและมักจะพัดปกคลุมตั้งแต่พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและอีสานล่างลงมาจนถึงพื้นที่ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่เห็นไหมครับพี่น้อง ส่วนพื้นที่ภาคเหนือขึ้นไปนะฮะ พื้นที่ที่เหนือภาคกลางขึ้นไปลมระดับบนก็มักจะมีกำลังอ่อนเป็นส่วนใหญ่ฮะไม่มีผลต่อสภาพอากาศสักเท่าไหร่นะฮะเห็นไหมครับพื้นสเกล speed ลมสีออก น้ำเงิน โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ กันยายนก็จะเห็นว่าก็มีทิศทางของกระแสลมเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสายนั่นก็คือมาจากตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ พัดสาดเข้ามาทางพื้นที่อีสานนะฮะ เมื่อลมระดับบนพัดเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลทำให้เกิดแนว ลมบรรจบ หรือพื้นที่ลม convergence นะฮะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องแบบนี้ก็อาจจะเกิดร่องมรสุม จากแนวลมสอบขึ้นในช่วง ช่วงสิ้นเดือนนะฮะช่วงสิ้นเดือนหรือต้นเดือนหน้าก็รอรับอะไรก็เหมือนเป็นสะพานเชื่อมร่องนะฮะ ร่องนี้ก็เหมือนเป็นสะพานนะฮะก็รอรองรับการเคลื่อนมาของกลุ่มก้อนอากาศนะฮะกลุ่มก้อนอากาศที่มีความชื้นอยู่ในระดับสูงก็คือ มันก็หมายความว่าหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นไปนั่นเองเราก็มาจับตาดูกันนะครับ เมื่อทรงการพัดของลมที่เป็นตัวแปรปัจจัยสภาวะอากาศของบ้านเราเป็นแบบนี้นะครับก็จะส่งผลให้การคาดหมายของโมเดลปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน ก็จากที่พี่น้องเห็นก็คือพื้นที่ภาคเหนือนะฮะในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองชุกนะฮะตกกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ดูแล้วก็ น่าจะเป็นการเพิ่มน้ำเจิ่งนองไปอีกนะฮะในหลายพื้นที่เพิ่มเข้าไปอีกเหมือนผมบอกเมื่อวานนี้แหละครับพี่น้องภาคเหนือ และฝนก็จะเริ่มโปรยปลายเม็ดเล็กลงนะฮะบางลงเหลือร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะฮะขึ้นไปในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กันยายน โดยวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนฝนจะลดลงไปนะฮะเหลือไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่แต่จะเริ่มกลับมาเพิ่มอีกเห็นไหมครับพี่น้องในวันที่ สามสิบ กันยายนจากอะไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เช่นกันจากนั้นฝนก็จะลดลงไปนะฮะเหลือร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตลอดช่วงไปจนถึงวันสิ้นเดือนครับ ภาคอีสานน่าจะเริ่มโดนลมหนาวแล้วครับเข้าพื้นที่ สำหรับพื้นที่ภาคกลางรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะอันนี้รวมกันเลยสองภาคก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า กันยายน โดยถัดไปในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด เหลือร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ และตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนฝนจะลดลงนะฮะลดลงโดยทั่วไปเหลือ ร้อยละยี่สิบของพื้นที่โดยประมาณนะครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า กันยายนก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นมานะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่ และก็ฝนนั้นก็จะยังตกคงตัวอยู่ในระดับร้อยละสี่สิบถึงหกสิบไปตลอดช่วงนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนก็คือ สามสิบ กันยายนครับ กลับมาดูเส้นทางฝนและลักษณะอากาศในวันนี้กันครับพี่น้อง ยี่สิบสี่ กันยายน จากภาพนะฮะก็เป็นพื้นกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้วันนี้พัดไปด้วย นะเปลี่ยนไปนะฮะวันนี้เปลี่ยนไป พัดไปด้วยกำลังอ่อนนะฮะอ่อนลงไปจนถึงปานกลางนะฮะปกคลุมในทุกภาคของประเทศไทยนะฮะเหนือกลางอีสานตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ โดยแนวลมปะทะกันหรือร่องมรสุมวันนี้ขยับขึ้นไปอยู่ทางพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็อีสานตอนบนตามเส้นคู่สีดำเห็นไหมครับแนวลมมรสุมหรือลมระดับล่างพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดง โดยที่ภาพถัดไปนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของลมกระแสลมระดับบนนะฮะยังคงพัดเป็นสองทิศทางเหมือนเมื่อวานเลย ลมระดับบนแต่ทางลมนั้นยาวขึ้นนะฮะจากข้างบนลงมาเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปเช่นกันโดยเป็นทางลมตะวันออกเฉียงเหนือขยับไหลลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเกือบทั้งหมดเลย เห็นไหมครับเมื่อวานยังอยู่ครึ่งๆนะฮะ ส่วนทางลมด้านล่างนะฮะที่พัดขึ้นไปเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็ปกคลุมพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกเหมือนเคยนะฮะด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางในขณะที่พื้นที่ภาคใต้วันนี้ก็มี คลื่นกระแสลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมแล้วครับ แนวการพัดของลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้ ดังนั้นนะครับพี่น้องเมื่อกระแสลมคู่ขนานที่เป็นหางเสือของลักษณะอากาศบ้านเราพัดเป็นอย่างนี้นะฮะในวันนี้ฝนจะยังคงยกตัวตกแบบหนาแน่นต่อเนื่องนะฮะ ต่อเนื่องไปได้ในพื้นที่ภาคเหนือ และภาคอีสานตอนบนจากร่องมรสุม โดยอีสานตอนกลางไปจนถึงตอนล่างฝนจะลดลงนะฮะลดลงไปโดยทั่วไปจากลมมรสุมกำลังอ่อนนะฮะอ่อนกำลังลง ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก นะฮะและก็ขอบชายแดนอีสานล่างนะฮะแม้ว่าลมมรสุมจะอ่อนกำลังลงแต่มีตัวช่วยนะครับจะมีฝนเพิ่มจากแนวลมพัดสอบของลมระดับบนตามลูกศรสีเหลืองเห็นไหมครับ โดยพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้โดยทั่วไปจากกระแสลมตะวันออกพัดปกคลุมนะครับแต่พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้เจอลิ่มความกดอากาศสูงรบกวนนะครับฝั่งอันดามันฝนก็อาจจะหยุมหยิมตกโปรยปลายเม็ดเล็กหรืออาจจะไม่ตกเลยก็ได้นะครับสำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ กันยายนจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า กันยายน พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬสกลนครอุดรธานี นครพนม กาฬสินธุ์มุกดาหารขอนแก่นและก็บางส่วนด้านล่างนะครับของจังหวัดโคราชนะฮะนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีครับ สำหรับพื้นที่ภาคกลางตอนนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะฮะ ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาส ในขณะที่สปลาวนะครับพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านนี้ในวันนี้ก็จะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงบริคำไซ คำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรสำหรับฝั่งอันดามันตอนล่างนะครับคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ